สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ซานฟรานซิสโกค่ะ เย้ flight ของเรานะคะ 5:30 ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน Sky Club ของเดลต้านะคะ
What's that?
โอ้ pita bread นะ
Cheesy tuna fish sandwich.
Chicken and mushroom and then what is that soup?
Potato soup.
นี่ก็มีเป็นของหวานให้นะคะ ขนม มีกาแฟให้ด้วย
ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะคะ เรานั่งเดลต้า
ว้าว โอ้กว้างมากเลยค่ะทุกคน มาดูกันค่ะว่า Delta One ที่นั่งจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้เป็นจอสำหรับดูหนังฟังเพลงนะคะ อันนี้เป็นหมอนและผ้าห่มอยู่ข้างในถุงนี้นะคะ เราจะบินประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ จาก JFK นิวยอร์กไปที่ซานฟรานนะคะ นี่นะคะ เขาก็ให้มา เดี๋ยวมาเปิดดูค่ะว่าเป็นอะไรบ้าง ดูค่ะ เปิดกระเป๋าเล็กๆออกมาแล้วนะคะ ว่าเขาให้อะไรบ้าง ถุงเท้านะคะ ดูค่ะ สีแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากเดลต้าค่ะ ถุงเท้าสีม่วงเนี่ย กว้างอยู่นะคะ ยังให้หูฟังมาด้วยนะคะทุกคน เปิดตรงนี้ รีโมทเปิดดูหนังฟังเพลง มาแล้วค่ะ มื้อดึกเลย 5 ทุ่มนะคะ มื้อเย็นวันนี้ Chicken Meatball ค่ะ มากับไวน์แดงที่สั่งไปนะคะ ทุกคน นี่เป็นโรงแรมห้องโรงแรมของเราที่ซานฟรานนะคะ มาถึงห้องตี 2ดูตาค่ะ ไม่ไหวแล้ว Good night. Hello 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 San Francisco. Good morning ค่ะ นี่คือวิวจากมุมห้องนะคะ วันนี้นะคะวันแรกที่ซานฟรานซิสโก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทานข้าวร้านอาหารไทย ไปเที่ยว China town ไป Japanese Town แล้วก็ไปเที่ยวรอบๆในตัวเมืองซานฟรานซิสโกนะคะ ตามมาดูกัน ตอนนี้เราออกเดินทางแล้วนะคะ ไม่ไกลประมาณ 10 นาทีจากโรงแรม ไปร้านเส้นใหญ่นะคะ มื้อกลางวันมื้อแรกที่ซานฟรานซิสโก ให้ชมเมืองนะคะ ระหว่างทาง
See the electric buses?
Yeah. ตอนนี้อากาศเย็นๆนะคะ ประมาณ 15-16 องศาเซลเซียสนะคะ
Hold on to that thing.
เมืองซานฟรานเขาบอกว่าเป็นเมืองที่ผู้คนไร้บ้านอยู่เยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นโรงหนังนะ น่ารักมากเลย บ้านเมืองตึกรามบ้านช่อง สะอาดสะอ้านอยู่นะ ถนนเส้นหลักนะคะทุกคน ถ้าใครมาเที่ยวที่ซานฟรานนี่ต้องระวังนิดนึงนะ คือมีแต่คนแบบว่าพวกติดยาอะไรอย่างเงี้ย ดูคนคนนี้ เห็นไหมคะ
He's got a crack pipe in his hand. It's a crack pipe. He's smoking crack.
คือแบบเอาเมืองอเมริกาเดี๋ยวนี้ คือคนบ้าๆบอๆเพี้ยนเยอะมากเลยอะ
ตรงนู้นก็คนไร้บ้านตั้งเต็นท์นอนอยู่นะคะ
ออกจากโรงแรมมาเดินมาแค่ 10 นาที ความประทับใจคือแทบไม่มีเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ อาหารไทยเรารออยู่นะคะ
มาแล้วสั่งอันแรกนะคะปลาหมึกทอด ตอนนี้กำลังเดินไป Japan town นะคะทุกคน
ถ้าใครที่มาเที่ยวซานฟรานนะคะ แล้วกลัวว่าจะเดินขึ้นลงเขาลงดอยลงเนินไม่ไหว เขามีสกูตเตอร์ให้เช่านะคะ คงจ่ายแบบบัตรเครดิตอะ Download and go
ทุกคนที่รัฐแคลิฟอร์เนียเขาให้เสรีการปลูกการสูบกัญชานะคะ
Yeah, dude, it's all marijuana.
ที่ระเบียงบ้านปลูกกันเต็มเลยค่ะ
That is California.
It's legal.
Hello Japan Town มาถึงแล้วค่ะ
This is like the heart. You want some good sushi? Here you go. This is all part of the Japanese center. You want to go here?
ทุกคนที่นี่ก็จะมีแบบ ว่าแหล่งช้อปปิ้งนะคะ
Yo, that guy's playing that on a flute, right? Right there, he's playing that.
ร้านอาหารเยอะแยะมากเลย ร้านอูด้งคนเข้าไปเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งนะคะ
ไปค่ะทุก
That's cool. คิโมโน มีชุดคิโมโนด้วยอ่ะ Oh, boba tea. That's what I like. Look at that. They show all the food. เครปญี่ปุ่นนะคะทุกคน อ๋อ ได้อารมณ์มากเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ขอมาพักเบรกสักแป๊บนะคะ มาชิมชาเขียวจากต้นตำรับหน่อยค่ะ
อืม ที่ซานฟรานซิสโกลมแรงมากแล้วค่ะทุกคน อากาศกลางวันก็จะอุ่นๆหน่อย กลางคืนก็จะเย็น แต่ตอนนี้ก็ประมาณแบบ 18-19 องศา กลางคืนก็ 12-13 องศาค่ะ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสถานีต่อไปค่ะ ไชน่าทาวน์
I thought it was grapes.
อันนี้นะคะเป็นรถรางนะคะที่ใช้ในซานฟรานนะคะ
China town ค่ะทุกคน
ตรงนี้ก็เป็นย่าน China town นะคะ เหมือนกันเลยกับที่นิวยอร์ก ได้อารมณ์คล้ายๆกันกับที่นิวยอร์กเลยค่ะ
Make it the Orient.
ว้าว so nice yeah ว้าว กุ้งแห้งนะคะทุกคน หอยแห้ง หอยเป๋าฮื้อเหรอ Oh my god เข้ามาในร้านอาหาร ไม่ใช่ร้านอาหารสิ ร้านขายของสดค่ะ ย่าน China town ของเยอะมาก ของสด ของแห้ง ของแช่แข็ง Oh, that's a prawn. That's 5.99 per pound.
Organ? Liver, stomach.
มีหมดเลยนะคะ
Looks like a heart.
เครื่องในตับไก่ตับหมู โอ้โห ทำกันสดๆแบบนี้เลยทุกคน <laughs> มีกบขายด้วย ขายประมาณ6เหรียญ99กบอะไรอ่ะ
Fresh fish.
ปลาสดๆมากเลยค่ะทุกคน ยังเป็นๆอยู่เลยค่ะ
I don't think they made it.
No, they're getting die. เฮ้ย
ไปกันต่อค่ะทุกคน
Tons, baby.
ทุกคน คนเอเชียที่อาศัยอยู่แคลิฟอร์เนียมีถึง
They get smuggled here every day.
7 ล้านคนเลยนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่คนเอเชีย อ้าว ก็มาย่านเขาเนาะ
อันนี้เดาเอาว่าน่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ ทำเป็นสไตล์แบบจีนๆ ชิเซโด กินซ่าโตเกียว
เฮ้ย เขาจัดงานวันไหว้พระจันทร์ เรามาโดยบังเอิญนะเนี่ย
สวัสดีครับ Chinatown, California. San Francisco, welcome.
คนเยอะมาก
Let me get him something.
อ้าว หลวงจีนมานั่งสับประงกอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้สลิดโด เซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้ขายอะไรบ้าง
ดูค่ะทุกคน ตึกอาคารต่างๆเขาตกแต่งประดับประดา คือเป็นเอกลักษณ์ของคนจีนจริงๆเนาะ
Okay, you shake this.
ข้างบนเวทีเขาจะสอนวิธีการทำขนมไหว้พระจันทร์นะคะ คนอยู่แถวหน้าก็จะได้รับแป้งขนมไหว้พระจันทร์ไปเต็มๆค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนั่นช่วง หรือลินหุ้ย ตัวนี้น่าจะเป็นช่วงๆเนาะ ดูเหมือนจะเป็นตัวผู้ เจอลินหุ้ยค่ะทุกคน
With the baby เห็นแพนด้าไหมคะทุกคน ที่นี่เมืองจีนชัดๆ ไม่ต้องไปไกลเลย San Francisco has panda ลีคัมกี้ แพนด้า อ๋อมีรูปพระถังซัมจั๋งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน
คิดถึงสมัยที่ดูไซอิ๋วค่ะทุกคน ใครทันบ้างคะ ตอนนี้เราเดินออกมาจาก China town แล้วนะคะทุกคน กำลังจะไปที่ Fisherman's Wharf หรือ Pier 39 นะคะ แต่เราเดินผ่านย่านอิตาลีค่ะทุกคน บังเอิญมาก เราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะทุกคน เดินกินลมชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ คืออากาศที่เนี่ยมันไม่ได้ร้อนอบอ้าว คือเวลาเดินอะเหงื่อมันไม่ค่อยออกเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ ตึกอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียมมันน่ารักมากเลยค่ะ ดูสีสัน คือได้อารมณ์ไปอีกแบบนะคะ เหมือนอยู่ยุโรปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันแตกต่างมากกับฟลอริดาเลยนะคะ
ทุกคนเรามาถึงแล้ว Pier 39 หรือว่า Fisherman Wharf นะคะ คนเยอะมากทุกคน ดูดูดูรถคันเล็กๆ น่ารักน่ารัก
ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินตามหา Alcatraz นะคะ คือพยายามมองหาวิวที่แบบเห็น Alcatraz ชัดที่สุด
ข้างหลังเป็นคุก Alcatraz นะคะ เห็นไหม นู่นไกลๆ
ทุกคน Alcatraz เคยเป็นเรือนจำกลางนะคะ มีนักโทษแหกคุก หลังจากนั้นเขาก็ปิดตัว แล้วก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ในตอนนี้ค่ะ
ถ้าใครจะมาเที่ยวนะคะ ที่ Alcatraz เขาก็จะมีทัวร์ก็คือขึ้นเรือตรงนี้อันนี้ไปนะ ข้ามไปยังฝั่งนู้น
มีหนังหนึ่งเรื่องที่ชื่อว่า Escape from Alcatraz นะคะ เป็นหนังที่สร้างมาจากเรื่องจริงนะคะ ไปหาชมกันได้ค่ะทุกคน คือค่าตั๋วแพ็กเกจเข้าก็ประมาณ 50-60 เหรียญต่อคนนะคะ เรามีความเห็นว่าไม่ไปดีกว่าค่ะ ค่อนข้างแพงอยู่นะคะ 50 เหรียญต่อคน ถ้าพูดไปแล้ว ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆทางซ้ายมือค่ะทุกคน จนมาเจอเรือรบใต้น้ำสมัยก่อนนะคะ ที่เขาไม่ได้ใช้งานแล้ว เขาเอามาตั้งโชว์ให้เราดูนะคะ อันนี้เป็นตอร์ปิโดค่ะทุกคน ที่เขาใช้สู้รบใต้น้ำนะคะ ถ้าใครโดนตอร์ปิโดเข้าไปอันเนี้ย จุกแน่นอนค่ะ จุกเลยค่ะ อันนี้เป็นเรือขนส่งสินค้าในสมัยก่อนนะคะทุกคน ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เลยค่ะ ไปค่ะ เดินกันต่อค่ะ ตามหาสิงโตทะเลนะคะ สิงโตทะเลเต็มเลยค่ะทุกคน คือน้องส่งเสียงดังมาก
คือแบบว่าเป็น tourist hotspot นะตรงนี้นะ เห็น Alcatraz ไกลๆ เห็นโกลเด้นเกตไหมตรงนู้นไกลๆเลย
คือถ้าใครมาแล้วไม่มาดูสิงโตทะเล เหมือนมาไม่ถึง Pier 39 เลยนะคะทุกคน
Soft popcorn
ตอนนี้ก็ออกมาแล้วเดินตามหา Uber ค่ะ เราจะไปต่อกันอีกที่หนึ่งค่ะ ตามมาค่ะทุกคน
ตอนนี้เรามาที่ Botanical Garden นะคะ Botanical Garden นะคะ โอ้ย โดนต้นไม้เกี่ยวผมไปละ Botanical Garden ที่ซานฟรานซิสโกนะคะ ลมแรงมาก
Big tree, huh?
โอ้ย ดูค่ะ ต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะ
Hiding from you. Can't see me.
ต้นไม้ใหญ่เลยค่ะทุกคน ดู big tree ให้ดูขนาดดอกหญ้ายังสวยเลย ไม่รู้ว่าลูกอะไรทุกคน I have no idea what's this name.
Cranberry. That's what it says. Or cranberry.
Cranberry?
I think so. Type of cranberry.
No, I don't wanna die.
No, you can buy it at Walmart. <laughs>
ฮะ
Yeah. It's fine. They're not gonna put something here that could kill you.
Crab apple นะคะทุกคนมีใครเคยเห็นบ้างไหม รู้จักไหมคะ สงสัยจะผสมมาจาก แครนเบอร์รี่กับแอปเปิลเนาะกลายเป็น crab apple เนาะ ไม่รู้อะ
It's very sour. You'll like it.
เฮ้ยทุกคนดู ข้างในมันเหมือนแอปเปิลนะ แต่ลูกข้างนอกมันเหมือนแครนเบอร์รี่เล็กๆอะ
Taste it.
มันน่ารักอย่างเงี้ย อยากได้ไปปลูกที่บ้านจังเลย
To get to the bridge. Maybe there's some koi in there or something. Where's the net when we need it? <laughs> Right?
เหมือนปลานิลเลยอะไป ทอดได้ไหม
Yeah, it's dinner right there.
Yeah, that's tilapia.
No. That's weird.
มาในสวนนิวซีแลนด์นะคะ เหมือนต้นซอมพอบ้านเราเลยอะ เหมือนเลย
ได้มาเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์นี้ก็ดีไปอีกอย่างนะคะ ได้เห็นต้นไม้ดอกไม้ที่แปลกๆนะคะ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ดูต้นนี้ค่ะ มันแปลกมากไม่เคยเห็น Monkey Puzzle คนดูใบค่ะ มันแบบว่า เฮ้ย แข็งอ่ะ แล้วก็แหลมอ่ะ ทิ่มได้เลยนะ แล้วก็เจ็บด้วยเนี่ย ต้นอะไรอ่ะ มีใครเคยเห็นไหมอ่ะ ชื่อมันก็ไม่มีอ่ะ มันเป็นหน่อออกมาอย่างเงี้ย
The hell is it? <laughs> Leaf, so yeah, I agree.
มะละกอ มะละกอพันธุ์ภูเขา
Starting to bud at the top. It's got a little baby one, a couple of babies, see him?
Yeah อ่าฮะมะละกอพันธุ์ภูเขา Coyote alert.
How do you know if it's a coyote or a dog?
หมาป่านะคะ เขาเตือนไว้หมาป่า ยังมีอยู่แถวนี้
There's a cloud forest over that way. Hell, it's cloudy over there. That makes sense. I say we go in here. So this is the Moon River viewing area.
ปิดท้ายด้วยสวนญี่ปุ่นนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทานกันค่ะทุกคน มาค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้แซ่บ มาดูกันว่าจะแซ่บเวอร์สมชื่อไหมคะ สำหรับเราไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะลองร้านอาหารไทยค่ะ เราชอบอาหารไทยมากๆเลยค่ะทุกคน
มาช่วยกินหน่อยค่ะทุกคน
สำหรับวันนี้ก็ตะลอนทัวร์มาทั้งวันแล้วนะคะ คืนนี้ก็จะกลับเข้าโรงแรมแล้วค่ะ Good night ค่ะทุกคน